งามคักงามแน่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า
สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า ฝรั่งฝั่งโขงคนหนองคายอำเภอโพนพิสัย วันนี้เจอกันในครัวอีกแล้วจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า วันนี้ฝรั่งฝั่งโขงจะพาพ่อแม่พี่น้องมาทำหมกหน่อไม้ในต่างแดนจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า หมกหน่อไม้ ใส่หมู ใส่ต้นหอมจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า วันนี้มีใบตองนำจ้า ใบตองก็เป็นใบตองอันแช่แข็งจ้ะ หมกใส่ใบตองของเรานะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋า เฮ็ดหลายแน่หน่อยนึง เฮ็ดไว้ละอันกินบ่เบิดเฮาสิแช่แข็งไว้กินมื้อหน้าจ้ะ อยู่เมืองนอกเมืองนาก็ส่วนมากก็จะกินแช่แข็งกันจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ใบตองกับใบตองแช่แข็งจ้ะ เฮ็ดไว้หลายๆเทื่อเดียว พอไอ้มันเย็นมาเฮาก็เก็บเข้าตู้แข็งไว้จ้ะ เวลาอยากเฮาก็เอาออกมาโซเฟกินอีกเทื่อนึงจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ไปมาดูกันเลยจ้าว่า ไอ้ฝรั่งฝั่งโขงจะเฮ็ดจั่งใดเนาะจ้ะ หมกหน่อไม้ของฝรั่งฝั่งโขงในต่างแดนจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า มีหยังแน่ใส่เนาะจ้ะเนาะ ไปเบิ่งกันเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ นี่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า ที่ฝรั่งฝั่งโขงเตรียมไว้ก็มีหมูสามชั้นจ้า แล้วก็ต้นหอมจ้า อันนี้ต้นหอมแล้วก็อีหยังนี่ ไอ้ใบมะกรูดจ้า มีใบมะกรูด แล้วก็มีต้นหอม มีอันนี้ล่ะจ้ะ เฮาเตรียมไว้เรียบร้อย แล้วก็น้ำไอ้ยานาง เฮาใส่เป็นกระป๋องเลยจ้ะ สะดวกสบาย เทลงไปเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า หมกใส่น้ำยานาง หอมหินหินจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า แล้วก็ข้าวเบือของเฮาจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ข้าวเบือเฮาตำไว้ละ เอาลงไปจ้ะ เอาลงไปเลยจ้ะ ก็สิคน คนให้เครื่องเข้ากันก่อนจ้ะ ให้ข้าวเบือให้อันเครื่องแตกก่อนจ้ะ ให้ข้าวเบือเพิ่นแตกละเอียดก่อนจ้ะ เฮาก่อนสิเอาหน่อไม้มาคนใส่ทีหลังเนาะจ้ะเนาะ นี่ ข้าวเบือลงไปแล้วเฮาก็ทำการคนเลยจ้ะ รวมกันเลยจ้ะ หอมขนาดเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า เสร็จแล้วก็ปรุงรสเลยจ้ะ โอ้ เสียงเปิดฝาตู้ซ้นกันจ้ะ ชูรสจ้ะ ขาดไม่ได้ก็ชูรสของเราลงไปจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า น้ำปลาร้าค่ะ ขาดไม่ได้ น้ำปลาร้าจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าลงไปเลย แซ่บหอม ของแซ่บอยู่นำน้ำปลาร้าเฮานี่ล่ะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า เกลือนิดหน่อยจ้ะ เกลือนิดหน่อยจ้ะ เฮาก็คนต่อไปจ้ะ คนให้มันเข้ากัน นวดให้มันเข้ากันก่อน จะแม่นหอมน้ำปลาแดกแฮงจ้ะ พอเพิ่นเข้ากันแล้ว เฮาก็เอาหน่อไม้ลงเลยจ้ะ หน่อไม้นี่เฮาขูดเฮาต้มไว้แล้วแล้วเด้อจ้ะ ขูดเรียบร้อย ต้มเรียบร้อยแล้วจ้า ลงไปเลยจ้ะ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปแล้วก็นวดให้เพิ่นเข้ากันอีกทีนึงจ้ะ นวดให้เครื่องเข้ากันนั่นล่ะจ้ะ เครื่องอ่อนเครื่องนิ่มเข้ากัน บ่ซั้นเพิ่นก็บ่แซ่บจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เฮานวดบ่เข้ากันเพิ่นก็จะบ่แซ่บบ่หอม นวดไปเรื่อยๆจ้ะ หอมจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เฮาเฮ็ดไว้หลายๆเทื่อเดียวจ้ะ เพื่อกินโดน เวลาอยากกินด่วนๆจั่งซี้จ้ะ เอาออกมาเลยจ้ะ จากช่องแข็งแซ่บคือกันจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เฮาก็จะเฮ็ดหลายแหน่จ้ะ หอมปลาร้าแฮง จะกระเด็นกระดอนไปหมดเลย นี่จ้ะ เห็นบ่ ห่อใบตองหอมๆเลยจ้ะวันนี้ ถ้าไผบ่มีใบตอง สามารถใส่ถุงแทนจ้ะ บ่ต้องไปใส่ไอ้เกี๊ยฟอยล์ก็ได้จ้ะ สำหรับผู้บ่มีเกี๊ยฟอยล์ ใส่ถุงเลยก็ได้จ้ะ หอมจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ เสร็จแล้ว Farang Fang Kong ก็จะห่อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋านี่ อันนี้เป็นถ้วย ถ้วยเฮาสิเอามาใส่ บ่ให้น้ำเพิ่นนั่นแตกนะจ้ะ เฮาก็จะเอาใบตองลงไปแบบนี้ ใบตองเฮาเฮ็ดความสะอาดมาแล้ว แล้วเรียบร้อยแล้วจ้ะ จ้ะ เฮาก็ลงไปเลย นี่จ้ะ ลงไปมักน้อยมักใหญ่ตามใจได้หมดจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ลงไปเอาน้ำใส่นำหน่อยหนึ่งจ้ะ หมกน้อยหมกใหญ่ ห่อไปเลยจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า เพิ่นก็จะบ่อยู่ปานใดดอก เพราะว่าเพิ่นบ่แม่นใบตองสดบ้านเฮาจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า เพิ่นเป็นใบตองแข็งจ้ะ เพิ่นก็จะประมาณนี้ล่ะ มีแตกมีหยังแน่จ้ะ ถ้าเป็นบ้านเฮาก็จะห่องามๆเนาะจ้ะเนาะ ห่อจั่งซี้ คันจะเป็นบ้านเฮาเพิ่นก็จะห่อแบบนี้เนาะจ้ะเนาะ ห่อแบบนี้ ห่อแบบนี้แล้วเพิ่นก็จะเหน็บ เหน็บอันไม้เลย อันนี้น้ำก็เหี่ยออกเบิด เสียดาย นี่จ้ะ จะห่อทรงแบบนี้จ้ะ ก็จะบ่งามเด้อจ้ะ เพราะว่าใบตองเพิ่นบ่ดีจ้ะ พอเสร็จปุ๊บ เฮาก็จะเอาใส่ถุงอีกชั้นหนึ่งจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า ถุงที่เฮาเตรียมไว้ เฮาก็จะเอาเพิ่นลงในถุง ถุงประมาณนี้จ้ะ เพราะว่าหยัง เพราะว่าน้ำเพิ่นจะบ่ได้แตกออกจ้ะ คันใบตองเพิ่นบ่ดี เฮาห่อ ถึงเฮาจะห่อสองชั้นก็จริง แต่ว่าน้ำนัวเพิ่นออกจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า เฮาก็รัดถุงเลย ถุงก็จะบ่มีแตกบ่มีหยังจ้ะ นี่ รัดถุงไปเลยจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า ประมาณนี้จ้ะ จ้ะ แล้วเฮาก็ใส่ซึ้งเฮาไว้เลย ซึ้งเฮาเตรียมไว้แล้วอยู่ข้างๆจ้ะ เตรียมซึ้งไว้แล้วอยู่ข้างๆ เวลาห่อเฮาก็จะเอาใบน้อยกับใบใหญ่สลับกันจ้ะ นี่ ห่อจ้ะ จะให้เพิ่นมีน้ำแน่จ้ะ เพิ่นจั่งแซ่บ คันบ่มีน้ำเพิ่นก็สิบ่แซ่บปานใด เฮาต้องเฮ็ดแบบนี้ นี่ แบบนี้เลยจ้า แม่นทรงห่อยากเนาะจ้ะ เพราะว่าใบตองก็น้อยๆ จักสิห่อทรงใดดี ห่อจั่งซี้เลย นี่ นี่ ใบตองมันก็จะบ่ได้ขนาดเฮาเด้อจ้ะ เพราะว่าแช่แข็งมาเพิ่นแตกจ้ะ เพิ่นแตกเพิ่นหยังเฮาก็มาเลือกเอา นี่ ห่อที่สอง เฮาก็จะทำจั่งซี้ล่ะจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า ทำไปเรื่อยๆเลยจ้ะ คันบ่มีใบตองก็ใส่แต่ถุงก็ได้จ้ะ เวลาเอาออกมาโซเฟหรือเอามาติ่งนี่ก็เอามาแบบนี้เลยจ้ะ ติ่งเทิงถุงนี่ เรียบร้อยเลยจ้ะ อร่อยเหมือนเดิมจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า บีบลมออกแน่หน่อยหนึ่ง เห็นบ่ ห่องามแน่บ่งามแน่ก็เอาไปโลดจ้ะ แซ่บคือกันจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋านี่ นวดไปเรื่อยๆนำจ้ะ ให้เพิ่นเข้ากันหอมหินๆจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ห่อบักใหญ่อันนี้ นี่ ห่อเล็กห่อใหญ่ใส่ลงไป สูตรไผกะสูตรมันเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า สูตร Farang Fang Kong แบบนี้ล่ะจ้ะ สูตรอีสานในต่างแดนของเฮา นี่ ดัดแปลงหยังได้ก็ดัดแปลงไปจ้ะ อยู่เมืองนอกเมืองนา เฮาสิไปถ่าเอาดีคือบ้านเมืองเฮาเลยก็บ่ได้จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า เห็นบ่ น้ำเพิ่นจะหยดออก ค่อยๆห่อต้องมือเบาๆจ้ะ มือหนักบ่ได้ น้ำหยดออกเบิด ห่อที่สามแล้วจ้ะ นี่คือห่อที่สามแล้ว เมิดนี่เฮาจะได้จักห่อเนาะ ไล่ลมออกจ้ะ ไล่ลมออกนะคะ จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า เฮาจะเฮ็ดจั่งซี้ไปเรื่อยๆเนาะ นี่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า Farang Fang Kong ห่อเสร็จแล้วจ้า ได้จักห่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ได้เจ็ดห่อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า ซึ้งกันน้อยๆ ได้เจ็ดห่อจ้า เบียดกันนิดหน่อยนะคะ ใช้เวลานึ่งโดนเอาจ้ะ ได้เจ็ดห่อจ้ะ เดี๋ยวมารอเบิ่งตอนที่ Farang Fang Kong ไอ้นึ่งสุกเนาะจ้า ว่าจะแซ่บอร่อยแค่ไหนเนาะจ้าเนาะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า ตอนนี้ Farang Fang Kong จะตั้งไฟนึ่งก่อนจ้า นี่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า หน่อไม้ของเรา หมกหน่อไม้ของเราสุกแล้ว มาแกะเบิ่งดูจ้ะ มันเป็นจั่งใด นี่ถุงเฮาก็บ่แตกจ้ะ น้ำเห็นบ่ น้ำเพิ่นก็จะไปอยู่ในถุงนี่จ้ะ นี่ น้ำก็จะไปอยู่ในถุงน้ำนัว นี่ ถุงก็จะบ่แตกจ้ะ แกะออกเลย มาดูซิ น่าอร่อยแค่ไหน หอมบ่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า หอมคักจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า อู้ เบิ่งเบิ่ง โอ้โห เป็นตาแซ่บบ่จ้า บ่ โอ้ เป็นตาแซ่บจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า หมกหน่อไม้ของเรา โอ้ หอมหินๆอยู่ เทลงไป เห็นบ่ น้ำนัวเพิ่นก็จะอยู่นี่ล่ะจ้า บ่ไปไสดอก ทิ้งไป ซีมเบิ่งดูจ้ะ ใส่มือนี่แหละ โอ้ ฮ้อน แต่แซ่บคักจ้า หมกหน่อไม้ของเรา พ่อแม่พี่น้องจ๋า ชิมดูก่อนนะคะ อื้อหือ แซ่บมากจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า วันนี้ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้ Farang Fang Kong ด้วยนะคะ Farang Fang Kong พาพ่อแม่พี่น้องมาหมกหน่อไม้ วิธีหมกหน่อไม้ คนไทยในต่างแดนเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า วันนี้ไม่มีอะไรมากมายจ้า พาพ่อแม่พี่น้องมากินหมกหน่อไม้ด้วยกันนะคะ ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้ Farang Fang Kong ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ที่แน่ๆ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของ Farang Fang Kong นะคะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อจ้า ขอบคุณทุกวิว ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเลยจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า ที่พ่อแม่พี่น้องมอบให้ Farang Fang Kong มาตลอดจ้า วันนี้ไปละจ้า บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ